สวัสดีครับผมเดอะโต้งอีกแล้วครับวันนี้เดอะโต้งพาทุกคนมาร่วมทำบุญนะทุกคนนะเป็นบุญบ้านสวนนะประจำเดือนพฤศจิกายนนะทุกคนนะ วันนี้ก็เดี๋ยวไงไปดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะกระบวนการก็จะมีการถวายสังฆทานแล้วก็บิณฑบาตตามนั้นเลยทุกคนไปเดี๋ยวไปดูไป
อะระหะโตสัมมาสัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะริสุทธัง
กองบุญกองทาน
กองบุญกองทาน
ของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
บริสุทธิ์ดีแล้ว
บริสุทธิ์ดีแล้ว
ทานังบุญกองทาน
ทาง กองบุญกองทานทาบูชา
มหาเตชะบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ขอโท
ความพ้นทุกข์
ษ คือพระนิพพานเถิ
คือพระนิพพานเถิดสาธ
ด สา ธุ
ุ สา
สา
ธุ
ธุ ต่อไปถอยออกนิดนึงนะ ขันโท สัญญาขันโท สังขาราขันโท คาตากตโมรูปขันโท ยังกินจิรูปังอติตานากตปัจจุปนัง อาชตังวาปหิทวาปนิตังวา ยันตุเรวาสันติเกวา ตาไทยตชะกปิสัญญูหิตวาภาวะเยอปริมาณังอุทังอาโทชะติริยัญจา โอสุโข นามรูปังอนิจจาวัฏสังชันติ เอสังอุปสมโมสุโข สังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
นากรประเสริฐสัง
ขออุทิศ
บุญกุศลนี้
ไปให้
ไปให้
ตั้งจิตอธิษฐานเอานะ นิมนต์หลวงพ่อพี่พลครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนัง
สาธุสา
แฮมแฮมแฮม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะคนละบ้านกองแตกอ่ะ สามสี่คนสิ เออเออจะไปเตรียมได้ผูกผูกแขนให้ก่อน อ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อ หายโศกหายโศกหายโรคหายไข้กันสุขปูสุขคนนะ โอ้ย ไม่ออกแบงเสียมืออื่น